สนับสนุนโดย เทพทุกช็อต โลโมมี Oppo Mobile ฮะจิบังราเมนจำง่ายๆ บะหมี่หมายเลข 8
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง Mission Strawberry เย้
กับรายการ เรียนรู้โรค
Reality
at
Strawberry Cheesecake Yeah
คำถามข้อ4ของเรามีอยู่ว่า
เมนูนี้สำคัญชะไหน เย้
เรามีอาหารให้สาวๆ 4 ชุดนะครับ สาวๆ จะต้องเลือกเพียง1ชุดที่กินเป็นประจำหรือชอบรสชาติของชุดนั้นๆนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละชุดนี่มีอะไรซ่อนอยู่
ตอนนี้สาวๆ ต้องเลือกแล้วนะคะว่าเมนูเซตไหนเนี่ยเป็นเมนูที่เราชื่นชอบ โชว์คำตอบค่ะ นี่
หลักๆ แล้วมีแค่1กับ4เองค่ะเจ๊แพร
ต้องบอกว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีความพิเศษที่แตกต่างกันใช่ไหมคะพี่แอร์คะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นตัวอย่างนะคะของอาหารแต่ละรสชาติ
ชุดที่1ครับรสเปรี้ยว ชุดที่2นั้นรสเค็มครับ ชุดที่3นั้นรสหวาน ส่วนชุดที่4นี่อาหารมัน
เมนูไหนที่อันตรายน้อยที่สุดคะ
และเมนูนั้นคือ
คือเมนูหนึ่ง
นี
เมนูที่หนึ่งนั่นเอ
่ นี่
ง
อะไรก็ตามที่มีผักผลไม้แยะอันนั้นต้องดี
ถูกต้อง
ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะฮะคือรสที่เปรี้ยวจัดเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าทานของเปรี้ยวเสร็จเนี่ยต้องทิ้งระยะไปสักครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงถึงค่อยจะแปรงฟันเพราะว่าอาหารเปรี้ยวมันมีกรดมันทำให้ enamel ที่ฟันของเราเนี่ยสึก
enamel คืออะไรคะหมอคะ
เคลือบ
อ๋อสาร
อ๋อ
ฟัน
เคลือบฟัน
สารเคลือบฟัน
แล้วพอเราทานกรดเข้าไปแล้วรีบแปรงฟันไอ้ขนแปรงก็จะไป มันสึกอยู่แล้วก็รีบไปควัก enamel ออกมาฟันก็จะเสียเร็ว
คุณหมอคะ
ที่อันตรายน้อยเป็นอันดับที่2ค่ะ
น่าจะเป็นเมนูที่3นะ
มีรสหวานนิดนึง
ถ้าเทียบที่เหลือแล้วเนี่ยเค็ม มันแล้วก็หวาน เค็มกับหวานเนี่ยมีผลเสีย ทำนองเดียวกันคือเรื่องของแคลอรี่
ค่ะ
แต่หวานเนี่ยจะให้แคลอรี่ต่ำกว่าไขมัน1กรัมของรสหวานหรือแป้งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยให้4แคลอรี่ไขมันนี่ให้1กรัมให้9แคลอรี่
คนที่ทานน้ำตาลเยอะๆหรือติดรสหวานจะเป็นเบาหวานจริงไหมคะคุณหมอ
นี่ไม่เกี่ยวกันคนเป็นเบาหวานคือคนที่แคลอรี่ในร่างกายเกินแล้วก็ร่างกายเนี่ยเผาผลาญไม่ได้นะฮะ
คะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อันตรายสำหรับคนเป็นเบาหวานมากที่สุดก็คืออะไรที่ให้แคลอรี่สูงสุด
อ๋อ
ก็คือของมัน
และแน่นอนที่สุดค่ะ The Winner ของเรานะคะได้แก่เมนูที่2ของเราทำไมอะคะคุณหมอคะ
ปัญหาก็คือเกลือ
ค่ะ
เกลือเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดเกลือทำให้เป็นความดันเลือดสูงคนไทยเนี่ยผู้ใหญ่ 35% เป็นความดันเลือดสูงในอาหารไทยเนี่ยมีเกลือมากกว่าที่ควรประมาณ 2-3 เท่าซึ่งจะนำไปสู่โรคไตเรื้อรัง ซึ่งจะนำไปสู่โรคหัวใจขาดเลือด
ค่ะ
ซึ่งจะนำไปสู่โรคอัมพาตอัมพฤกษ์
หนักกว่าเบาหวานอีกอะ
หนักกว่าสิ
เรียกว่าเยอะมาก การทานอาหารอะไรถึงจะปลอดภัยกับร่างกายของเราอะคะ โดยสรุปแล้ว
หนึ่ง ขอให้ผักและผลไม้เยอะๆ
ค่ะ
เยอะแค่ไหนเรานับกันเป็นเสิร์ฟนะฮะผักสลัด1จานเนี่ยผักแห้งเนี่ยเราเรียกว่า1เสิร์ฟวันหนึ่งให้ได้5เสิร์ฟ
ผลไม้
สาวๆที่กินอาหารอันตรายน้อยที่สุดได้แก่มิ้นท์ฮารุลูกน้ำไม้แล้วก็ฝ้ายครับ
เอาละค่ะ เมื่อกี้นะคะเราได้รู้ข้อที่ 4 ไปแล้วเรามาดูข้อที่ 5 ซึ่งข้อที่ 5 ของเราถามว่า
อุณหภูมิในการอาบน้ำนี้สำคัญชะไหน
เรามีน้ำอุณหภูมิต่างๆให้ครับอันแรกน้ำแข็งครับ0องศา น้ำธรรมดา 25 องศาครับ แล้วก็น้ำอุ่น 35 องศา แล้วก็น้ำร้อนครับ 45 องศา แล้วก็ร้อนจัดจะบ้าเลย 55 องศาครับ สาวๆก็เรามาจุ่มดูครับชอบแบบไหนก็เลือกดู
สาวๆต้องตอบแล้วนะคะว่าอุณหภูมิไหนนั้นเราเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดในเรื่องของการอาบน้ำและโชว์คำตอบเลยค่ะ
ส่วนใหญ่จะตอบ 35
คุณหมอคะอุณหภูมิไหนที่เหมาะสมกับการอาบน้ำมากที่สุดคะ
นั่นก็คือ
ก็อุณหภูมิห้องธรรมดา
อุณหภูมิห้องธรรมดาได้แก่
25 องศา
นั่นเอ
เย้
ง
มีคนถูกเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือมิ้นทำไมอะคะคุณหมอคะ
ก็อุณหภูมิห้องเป็นอุณหภูมิที่ร่างกายคุ้นเคยมากที่สุด ถ้าเราอาบน้ำที่อุณหภูมิเย็นเกินไป ระบบภูมิคุ้มกันจะหยุดการทำงานทำให้เราติดเชื้อง่าย
อ๋อ
เป็นหวัด ถ้าเราอาบน้ำที่อุณหภูมิสูงเกินไปไขมันจะถูกชะออกไป ก็ทำให้ผิวหนังแห้งเป็นผิวหนังอักเสบ
ดังนั้นอาบเย็นเกินไปก็ไม่ดี
ไม่ดี
ร้อนเกินไปก็ไม่ดี
ไม่ดี
และสาวที่บ้านไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นได้แก่มิตรเอ้ยไม่ใช่เขาตอบถูก
เรามาดูข้อต่อไปในข้อที่ 6 ซึ่งถามว่า
เก้าอี้ในการนั่งทำงานนี้สำคัญชะไหน
เรามีเก้าอี้มาให้สาวๆเลือกอีกแล้วครับมาเลือกดูว่าแบบไหนที่ชอบใช้นั่งเป็นประจำหรือนั่งทำงาน
คุณหมอคะเรามาดูแต่ละคนเริ่มจากป่านก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
เป็นยังไงคะสำหรับของป่าน
เก้าอี้แบบนี้ไม่ดี เพราะว่าไม่มีอะไรมารับข้างหลัง
เอาไว้
ทำให้
อ๋อ
กินก๋วยเตี๋ยวเถอะป่าน
ต้องเกร็งกล้ามเนื้อหลังตลอดเวลาที่นั่งอันนี้เป็นเก้าอี้ที่ผมไม่เคยเห็นนะฮะซึ่งก็จัดว่าเป็นเก้าอี้ที่ถูกต้องนะฮะ
เป็นเก้าอี้ดีไซน์ ของจูถูกต้อง
เพราะว่ารูที่เขาทำข้างหลังเนี่ยทำให้เราสอดก้นของเราเข้าไปได้แล้วทำให้หลังเนี่ยมีตัวมารับน้ำหนักได้พอดี
นี่ค่ะ
ก็เป็นเก้าอี้ที่ดีตัวนี้ก็เหมือนกันมีซอกแล้วสังเกตว่า
แอนนิดนึง
เขาทำแอนเข้ามารับ ช่วงเขาเรียกว่า lordotic curve อันนี้ก็ออกมารับก็ทำให้สบายเวลานั่ง
ส่วนเก้าอี้แบบนี้ครับลูกน้ำเลือกผิดครับ ส่วนฝ้ายกับไม้นั้นถูกต้องครับฮารุนั้นผิดครับแหมโซฟาสบายเชียวส่วนมินก็ผิดครับดังนั้นคนที่ตอบถูกมีแอนนาแบมจุไมแล้วก็ฝ้ายครับ
และข้อที่ 7 ก็คือ
ท่านั่งทำงานนี้สำคัญชะไหน
เรามีอุปกรณ์โต๊ะในการทำงานนะครับ สาวๆลองมานั่งกันดูว่าชอบแบบไหน ไม่ครับชอบนั่งแบบไทยหรือแบบญี่ปุ่นก็ไม่รู้นะครับผิดครับโอ้โหไม่มีอะไรรองหลังส่วนฝ้ายครับ ถูกต้อง
คือเขาลดระดับของคีย์บอร์ดลงมา ไม่ให้เขาเมื่อยข้อแขนแล้วก็ข้อศอกขณะเดียวกันเขาคงระดับของจอไว้ ให้เขามองตรงได้โดยที่ไม่ต้องก้มลงไปมองเป็นวิธีทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องแล้วก็ทำได้นาน
อ๋อคีย์บอร์ดต้องอยู่ต่ำมากแล้วก็จออยู่สูงพอดีสายตาครับส่วนจุนั้นผิดครับเพราะว่าแขนเนี่ยมาอยู่บนโต๊ะโอ้โหแบบนี้นอนเอกเนกก็ไม่ได้ส่วนแอนนาก็ผิดครับทำงานตามปกตินี่มันสูงไปครับส่วนลูกน้ำนี่นั่งกับพื้นนี่ผิดครับ นี่ครับโอ้โหมินนี่ใช้นอนทำงานก็ผิด ปานก็เช่นเดียวกันครับผิด ฮารุโอ้โหมีขาออกมาข้างหนึ่งด้วยผิดครับแต่นั้นสาวๆที่นั่งได้ถูกต้องมีฝ้ายคนเดียวเท่านั้น
และตอนนี้ค่ะก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วเจ๊แพร
กับข้อ 8 ค่ะ ซึ่งถามว่า
ถ้ายกของสำคัญชะไหน
นี่ เราจะมาดูกันค่ะว่าลีลาของสาวๆแต่ละคนเนี่ยเขามีท่วงท่าอย่างไรบ้างและถูกต้องหรือเปล่านั่นเอง
เรามีลังนะครับซึ่งมีน้ำหนักมากนี่ไม่ให้สาวๆลองยกครับฮารุยกคนแรก ผิดนะครับเอ๊ะผิดยังไงเดี๋ยวต้องมาดูคุณหมอเฉลยครับปานก็ผิดครับโอ้โหเซเลยครับ <laughs> ฝ้ายครับ ผิดเช่นเดียวกันครับเอ๊ะผิดตรงไหนนะลูกน้ำก็ผิดครับโอ้โหส่วนใหญ่นี่ก้มแล้วก็ยกพรวดขึ้นมาเลยครับเนี่ยครับโอ้โหแบบหลังจะหักเอาครับผิดครับ โจะก็ผิด จะมีใครถูกบ้างไหมเนี่ยไม้ก็ผิด มาถึงแอนนาครับมีลุ้นถูกไหมครับผิดเช่นเดียวกันครับสงสัยไม่มีใครถูกครับ
อย่ามาแอบ
มาถึงมิ้นครับ
อย่าแอบอย่าแอบ
ยกท่าซะสวย slender เชียว
แต่ว่าเป็นท่าที่ถูกต้อง
อ้าวถูกครับถูกยังไงครับคุณหมอ
ยกกล่องอย่างนี้จริงๆทำไมนะคะคุณหมอ
คือธรรมดาเมื่อใดก็ตามที่เราโค้งโค้งลงไปหยิบอย่างเงี้ย ปัญหาเกิดกับกล้ามเนื้อหลังทันทีเราต้องทำหลังให้ตรงแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อขาเนี่ยแทนนะฮะ
อ๋อ
ถ้าเรายกมันขึ้นมาเนี่ยหลังเราจะต้องตรงนะ
เอาละค่ะเมื่อกี้นะคะมีคนที่สามารถทำถูกเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือมินนั่นเอง
ไม่น่าเชื่อว่ามินจะเป็นสาวที่มีคะแนนสูงมากครับสุขภาพดีส่วนฮารุนั้นต่ำสุดแล้วโอ้โหได้แค่ช่องเดียวอ่ะ
ช่วง Strawberry คิเลเนะฝาแฟนต้าและสไปซ์มีค่า1 บาทที่สเวนเซ่นเที่ยวเกาหลีและดินเนอร์กับ 2PM
เย้ เป็นไรอ่ะก็เนี่ยเจ๊ได้กำไรแล้ว
ได้กำไรเหรอว่า
แต่เจ๊ไปขายอะไรมาทำไมถึงได้กำไรอะ
จะบ้าไม่ใช่กำไลนั้นฝ้ายนี่มันกำไรจ้ะอันนี้นี่คือกำไลข้อมือเจ๊ได้มาแล้วนี่ สุดยอดเลยดีใจมาก
ทำไมต้องดีใจขนาดนี้ด้วยอะแหม
ก็เนี่ยกำไลของหนุ่มจุนซู 2PM เขา
ฮะจริงเหรอเจ๊เจ๊เราไปได้มาได้ไงเนี่ย
ก็นี่เลยวันนั้นไปเจเจมาใช่ไหมฝ้ายแล้วบังเอิญเจอกับ 2PM กระทบไหล่จุนซูแล้วก็เห็นว่าเขาใส่กำไลแบบนี้เจ๊ก็เลยขอมาแล้วเขาก็ให้มา
ฮะจริงเหรอเจ๊
ไม่จริง
อ้าว
จะบ้าเหรอใครเขาจะไปเดินเจเจแล้วจะไปเจอได้ยังไงล่ะอันเนี้ยแค่เหมือนของหนุ่มจุนซูเขาใส่เฉยๆเพราะว่าตอนนี้กำไลสไตล์เกาหลีแบบนี้นะกำลังฮิตมากๆเลยฝ้ายมีหลายแบบแล้วนะก็หลายสีด้วยแล้วนี่ตอกหมุดนะมีแบบกลมแบบเหลี่ยมแบบเล็กแบบใหญ่แบบพันสองรอบก็มีเจชอบมากตอนนี้อินสุดๆเลย
โอ้โหเจ๊แหมว่าแต่จะอินเทรนด์คนเดียวใช่ไหมไม่ยอมซื้อมาฝากน้องเลยอะ
อ้าวไม่ใช่นะอันนี้ให้นี่ก็ได้
อะไรอะเจ๊ฝ้ายอยากได้กำไลสไตล์เกาหลีนะ
ก็ฝ้ายอยากได้กำไลเกาหลีใช่ไหมนั่นไงอันนั้นน่ะตั๋วไปเกาหลีเลยนะเพียงแค่ตอนนี้นะจ๊ะสะสมฝาแฟนต้าหรือสไปก็ได้มีโอกาสไปเกาหลีด้วยนะแถมยังอาจได้ดินเนอร์กับหนุ่มๆ 2PM ด้วยแหละ
โอ้
นี่เห็นเป็นฝ้ายแล้วเนี่ยเขาก็เลยให้จะได้ไปอินเทรนด์ด้วยกันที่นู่นงั้นเดี๋ยวเจ๊ไปก่อนละกันนะเจ๊รีบมากเลยฝ้าย
เจ๊เพิ่งมาไม่ใช่หรอรีบไปไหนเนี่ย
เอาก็นี่ไงได้กำไลมาแล้วนี่นะก็ต้องไปประกาศให้โลกรู้ว่ากำไลที่เหมือนหนุ่มจุนซูอยู่กับเจ๊นั่นเอง